ก็อย่างที่รู้ๆกันครับ สเปนชุดนี้ครับมีสไตล์การเล่นที่แปลกแหวกแนวมาจากสเปนชุดก่อนครับ วิธีการเล่นต่างจากเดิมมากครับ พวกเขาละทิ้งแนวทางการครองเกมนานๆ ด้วยการต่อบอลสั้นที่เรียกกันว่า Taki ตาก้าที่เอามาจากของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบาร์เซโลนายุครุ่งเรืองครับ และหันมาเล่นด้วยความรวดเร็วเฉียบคม และการเข้าทำนี่ก็ครองบอลไม่ต้องเยอะครับ แค่ 4-5 ทีก็ขึ้นไปทำประตูได้แล้วครับ โดยเฉพาะกองหน้า 3 คนครับ อ่ะ โดยเฉพาะปีกสองข้างดีกว่า นิโก้วิลเลียมกับ รามินยาเมา โอ้โหสองคนนี้ครับไม่ต้องครองบอลเยอะครับ ได้บอลครับไปกับบอลนี่ เพื่อนนี่ตามกันไม่ทันละจ้ะ สองวัยรุ่นเชื้อสายอเมริกันครับที่เป็นลูกครึ่งสเปนด้วย โอ้โห ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ยาเมาและวิลเลียมครับกำลังทำให้วงการฟุตบอลสเปนได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากยุค Taki ตาก้าครับ และทำให้เกมรุกของพวกเขาเร็วเหมือนลูกกระสุนในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ สเปนชุดไหนก็ไม่เคยเห็นปีกไวๆอย่างนี้นะเนาะความเป็นแอฟริกันและลูกครึ่งสเปนของเขาสร้างความแตกต่างได้อย่างไรครับ อะไรที่ทำให้เขาสองคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สเปนคือชาติคุณลองนึกหลับตาลองนึกภาพนะ สเปนนี่ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน และการต่อบอลสั้นต่อบอลยาวของเขาเนี่ยเป็น DNA ที่ฝังลงอยู่ในตัวของนักเตะสเปนแทบทุกคน ถ้านึกถึงสเปนก็อุ้ย Taki ตาก้าครองบอลกันดีเหลือเกิน แย่งบอลยาก มีชั้นเชิง มีเหลี่ยมแพรวพราวมองนี้จ่ายนู้นมองนู้นจ่ายนี้อ้าโหยสุดยอดครับ no look pass อะไรพวกนี้พวกเขานี่สุดยอดจริงๆครับ เขาครองความยิ่งใหญ่อยู่ในโลกฟุตบอลมาอย่างยาวนาน ยูโร 2008 โอ้โห บอลโลก 2010 อาหา และยูโร 2012 เฮ้ย 12 ปีมึงครองแชมป์อยู่คนเดียวเลยนะสเปนจ๋า ต่อบอลเยอะครองบอลเหนียว และก็มีชั้นเชิงที่ยอดเยี่ยมครับ แม้พวกเขาจะตัวไม่ใหญ่ แต่ไม่ว่าใครจะเจอกับสเปน ก็ร้องเอ กูจะแย่งมึงได้ไหมเนี่ยสเปนจ๋า สเปนยุคก่อนนั้นครับที่กวาดแชมป์โลกกวาดแชมป์ยูโรครับเขามีกองกลางที่โดดเด่น 3 คนครับ โอ้โหเซอร์กิโอ บุสเกต มิดฟิลด์ตัวรับสุดยอด ชาบี้อลองโซโอ้โหครองบอลดีเปิดบอล long pass นี่แม่นอย่างกระจับวาง และชาบี้เอร์นันเดสนั่นก็คือมันสมองของทีมชาติสเปนในยุคนั้นเลยครับ บอลออกจากเท้าเขาไปแต่ละลูกเนี่ยมันเป็น killer pass แทบทุกลูกชาบี้เอร์นันเดสกับชาบี้อลองโซอะและเซอร์จิโอบุสเกตนี่ก็เป็นมิดฟิลด์ hard man ที่ไม่ได้ hard man แบบหนักๆ แบบรอยคีนแบบพวกตัวหนักๆนะ เป็น hard man ที่แบบเข้าสกัดอย่างแม่นยำและหนักหน่วง และชุดนั้นครับ หน้าเป้าเป็นใครครับเฟอร์นันโด ตอเรสโอ้โห แค่นี้ทุกคนก็ร้องว้าวกันหมดแล้วจ้ะ พอหมดยุคทองยุคนั้นไปครับ โอ้โห สเปนก็ออกทะเลละสัมลาสายตกรอบบ้างอะไรบ้าง ก็ หาแนวทางการเล่นที่ชัดเจนก็ยังไม่เจอครับ เมื่อหมดยุคทองของ Taki ตาก้าไปก็ เละเทะออกทะเลออกอะไรกันไปใหญ่โตมโหฬารจนมาเป็นสเปน รุ่นนี้ครับเดลาฟวนเต้ครับ อายุก็ไม่น้อยๆนะครับ เขาเป็นคนที่อยู่ในสหพันธ์ฟุตบอลทีมชาติสเปนมาอย่างยาวนาน เป็นโค้ชที่คุมชุดอยู่16 17อะไรคุมทีมเล็กๆมาคุมชุดเล็กมาตลอด สิ่งที่เดลาฟวนเต้พูดตั้งแต่รับงานก็คือการเปลี่ยนฟุตบอลสเปนให้เข้าสู่ยุคใหม่ครับด้วยวิธีการเล่นที่เร็วและแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะในการเล่นเกมรุกและโต้กลับ มันเป็นบอลฟุตบอลสมัยใหม่ฮะซึ่งต้องการคุณสมบัติตัวริมเส้นแบบใหม่ที่แตกต่างจากยุคก่อน เรื่องคลาสหรือเซนส์เกมรุกในการจ่ายบอลอาจจะลดน้อยลงไปครับ ไม่ต้องจ่ายบอลเยอะ แต่แลกมาด้วยความเร็ว ความสด ความแข็งแรงที่สื่อสเปนเทียบตัวริมเส้นของพวกเขาในยุคนี้ว่ากระสุน โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอวะ ซึ่งมันกลายเป็นไฮไลท์ชิ้นใหม่ของวงการสเปนครับ นั่นก็คือ 2 ดาวรุ่ง เชื้อสายสเปนแอฟริกัน นิโก้วิลเลียมจากแอตเลติกบิลเบาและรามีนยาเมาจากบาร์เซโลนาสองตัวริมเส้นครับ คือความแตกต่าง คือสิ่งที่ฟุตบอลสเปนไม่เคยใช้งานนักเตะระดับนี้มาก่อน แบบนี้มาก่อนดีกว่า ปีกขวาถนัดซ้าย ปีกซ้ายถนัดขวา เป็นนักเตะเชื้อสายแอฟริกันที่เร็ว แข็งแรง และมีทักษะการครอบครองบอล การเลี้ยงบอลที่ดี ทุกครั้งที่ได้บอลจะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกระสุนครับคำถามคือเดลาฟวนเต้เจอส่วนผสมที่ลงตัวแบบนี้ได้อย่างไร ในยูโร 2024 ครับ สเปนใช้ประโยชน์จาก 2 นักเตะคนนี้ในการเล่นจังหวะสวนกลับได้เป็นอย่างดี ตอบโจทย์การเล่นของทีมแบบสุดๆ อย่างในเกมกับฝรั่งเศสปีกทั้งสองคนนี้ช่วยลงเกมรับบ่อยมากครับ นั่นสื่อถึงพละกำลังที่ล้นเหลือของเขาครับ นอกจากเรื่องเชื้อชาติแล้ว ยังมีเรื่องการเป็นวัยหนุ่มที่มีพลังงานเยอะ ซึ่งทั้งยามาลก็มีจังหวะปิดตายตัดเกม เตโอ เอร์นันเดส คู่ประกบของเขาก็เร็วจีได้เป็นอย่างดีครับ ขณะที่นิโก้ก็ไม่เคยปล่อยให้ชูสกุนเด้ได้เติมเกมรุกอย่างสะดวกครับ พวกเขาวิ่งลงมาช่วยเกมรับอย่างเหนียวแน่นครับ และบางครั้งก็ลึกถึงหน้ากรอบเขตโทษเลยนะฮะ ส่วนเกมสวนกลับเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนนั้น จะหาพื้นที่ที่ว่างได้ดีตลอดครับ หากหนึ่งคนขึ้นมายืนรอบอลในแนวรุก อีกคนก็จะตามมาจากอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ คือขึ้นมาพร้อมกันครับ เพื่อเป็นตัวสอดแทรก เลือกให้เพื่อนร่วมทีมมีตัวเลือกในการจ่ายบอลจากโรดี้อ๋อเกมด้านริมเส้นของสเปนจึงไม่ตายง่ายๆครับ บอลเดินทางไปข้างหน้าตลอด ซึ่งจุดนี้เองเป็นเหตุผลที่สเปนเล่นได้อย่างสนุกสนาน และดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ของจากทุกทีมเลยนะ เล่นดีสุดมากสเปนอ่ะ และถ้ามองด้วยสถิติของพวกเขาคือทีมที่ชนะมา 6 นัดรวดเนี่ยก็น่าจะเป็นแชมป์ได้อย่างไม่ต้องสงสัยครับ และโค่นทีมที่เป็นแชมป์โลกมาแล้วถึง 3 ทีมครับ ก่อนเดินทางสู่รอบชิงชนะเลิศครับ เหนือสิ่งอื่นใดคือ พวกเขาไม่ได้มีดีแค่ปีกครับ แต่ทั้งทีมตอนนี้ผสมผสานรวมกันได้อย่างสุดยอดครับ กลมกล่อมถ้าเป็นกาแฟก็โอ้โห สุดยอดอะกลมกล่อมอะการคุมเกมแดนกลางของโรดี้ก็สุดยอด การเล่นเกมรับพร้อมกันทั้งทีมก็ยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าการครองบอลที่เป็นจุดเด่นของพวกเขาได้รับการเติมเต็มอย่างมาก ผ่านจากนักเตะรุ่นนี้ครับ สุดยอดครับ และสเปนก็ไม่เคยมีปีกความเร็วอย่างนิโกวิลเลียมก็ลามีนยามาลครับ กระสุนแอฟริกา 2 ลูกนี้ จะพาทีมเป็นแชมป์ได้หรือไม่ครับ อังกฤษจะเป็นคนให้คำตอบครับ ถ้าคุณเชียร์สเปน คุณก็จะได้บอลแบบ entertain สนุกสนาน คุณจะได้เห็นลูกกระสุน 2 ลูกพุ่งพุ่งไปข้างหน้า เพื่อจะเข้าไปหาปิกฟอร์ดครับ แต่ถ้าคุณเชียร์อังกฤษ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าอังกฤษเขาสไตล์ไหน ก็คือก็ยังไม่รู้เลยนะ แต่ก็เดี๋ยวก็ไปดูกันครับ สเปนครับ จะเป็นแชมป์ยูโร 2024 นี้ได้หรือไม่ อังกฤษจะเป็นคนให้คำตอบครับ ส่วนตัวผมชอบทีมบอลที่อย่างนี้มากเลย บอล entertain บุกบุกทะลุดุดัน และเป็นบอลที่สมควรได้แชมป์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สเปนปูนปูนอัลเลอัลเลอัลเลเฮ้เฮ้เฮ้อัลเลอัลเลอัลเลเฮียหนังแขกแล้วกู